เออ
ซ่อมเสร็จแล้วคุณอาร์มเขาจะเล่นแล้วนะครับ
เล่นท้ายอย่างนี้
หนังยางเก็บจะขาดแล้วครับ
หนังยางจะพุดแล้ว
ยิงไง รีบยิงเดียวครับ
หนังยางจะพุดแล้ว
นะครับทำให้มันเอียงคล้ายๆธนูครับแล้วก็ แล้วก็ยิงได้เลย ไม่เข้าครับ หัวมันไม่อ่อนครับ เออใช่ครับด้านนี้เดี๋ยวครับ
หัวมันเริ่มอ่อนแล้ว
ไม่ครับด้านเมื่อกี้มาแข็งครับเข้าใจไหมครับ ครับนี่ครับเปลี่ยนด้านให้แล้วครับ
ยังไงหัวมันก็อ่อนอยู่ดี ก็ปักมือสัตว์
แล้วเพื่อนแล้วกูให้แบงบอก
ไปแล้วคุณแบงค์เราอยากจะทำบ้างนะครับวันพรุ่งนี้ครับ
ที่บ้าน
ถ้านี่เอาเกาเก็บมาเล่น
ล้าง ปักอะไร
โอ้ยรีบทำสิครับ ก็ไม่ปักอยู่ดีครับ เอาไป แบบว่าผมนี่ก็
ลองคนสักคนหน่อย
บอกว่าอะไรครับงงเลยครับว่าคุณอาร์มเราสามารถทำได้ไงครับ ฟิวกระเด็นเลยครับโอเคครับ
รอมันรอมันละ
เฮ้ยสัว กูยิงไม่แม่ยิงไม่บอกกูแล้วกูบอกมา เพื่อรอกูต่อไป นี่ใส่มาดีเด้อ
เราหมูบูละเราหมูบูละคน
ยิงครับยิงหน่อยดิ เอ้ยไหมครับยิงตรงนี้ครับยิงนี้ครับ
ยิงไม่ได้
โอเคครับ จบครับ